เฮ้ยวิดีโอผมนี่แม่ง อุบาทอะไรทุกอย่างนี่แม่งอุบาทนะเก็บทำได้หมด
เอาเรียกกินแล้ววะ
กินแล้วกินโคตรดี
โอ้โห
ก็ผมลงไปสองไม้ก็กินสองไม้อ่ะแป๊บเดียวอ่ะ
เนี่ยแหละหลักแก๊ส
โคตรดี
นี่ครับตอนนี้คัน อันนี้เป็นคัน ไม่ใช่ prototype แล้วครับเป็นคันสำเร็จ Next นะครับ Project SL by PS Group นะครับ รอก Accurate 400N นะครับ เหยื่อของ PS Group เหยื่อ Slow นะครับราคาบอกได้เลยถูกมากๆ นะครับไต่ตั้มครับ ไต่ตั้มเจ้าพระยาครับ
หนึ่งหรือสองครับ
J2 J2
อ๋อสองโอเค
ติดต่อได้ครับเชียร์แขกเก่าครับ
จับไปคัน เลย ไปคันจะจับไปคันหนึ่ง
เฮ้ยปลาขึ้นดูปลาหน่อยทางเนี้ย
ให้จับสาย หนึ่ง
ไต่ตั้มชอบเอาลูกค้ามาเป็นทาสนะครับ ทำงานเยี่ยงทาส ทาสทั้งหลายทำงาน
ไม่ปลาไหลเลยไหลเล่นขวา
โอ้โหมาแล้วนะครับ นี่นะครับ กระมง ตาแดงครับ นี่ครับเหยื่อ PS Group นะครับ สวยงามมากครับสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับคัน next prototype ไอ้ next project S นะครับ